สวัสดีครับพบกับผมโค้ชใจนะครับเมื่อหมอเทวดามาหัดคานเรื่องการเงินจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตามมาครับตามมานะครับเมื่อคลิปครั้งที่แล้วก่อนนู้นนะครับที่ผมนำเสนอเรื่องของ OR ไปตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับนะครับมีหลายคนที่ซื้อทันหลายคนที่ไม่ได้ซื้อนะครับคนที่ซื้อทันตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับยังยิ้มแย้มแจ่มใสดีอยู่ใช่ไหมครับก่อนเนาะนะครับวันนี้ผมก็มีหนึ่ง ธุรกิจนะครับ มานำเสนอนะครับวันนี้นำเสนอหุ้นในธุรกิจของ leasing นะครับหรือว่า สินเชื่อนะครับที่มีทะเบียนรถเป็นประกันว้าวนะครับตอนนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเพราะว่ามีบริษัทหนึ่งนะครับชื่อว่าเงินติดล้อกำลังจะพาตัวเองครับเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เปิดจองวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้อีกไม่กี่วันแล้วนะครับเรามาดูกันว่าบริษัทนี้ครับเงินติดล้อเขาทำอะไรบ้างนะครับเขาทำธุรกิจสองอย่างนะครับอย่างแรกคืออย่างที่บอกครับคือสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันอ่า นะครับพอนึกภาพออกไหมครับนะครับแล้วอีกธุรกิจหนึ่งครับก็คือ ประกันวินาศภัยหรือเรียกภาษาชาวบ้านว่าประกันรถนั่นเองนะครับ หลายหลายคนอาจจะเป็นเหมือนผมตอนแรกครับบริษัทเงินติดล้อประกันรถ สินเชื่อมันบริษัทอะไรวะนึกไม่ออกเพราะฉะนั้น เผื่อ ว่าคุณจะนึกออกเหมือนผมเลยครับผมนึกไม่ออกนะครับแต่พอเห็นโฆษณาอันนี้แล้วผมนึกออกทันทีเลยโฆษณาที่ว่าคือโฆษณาตัวนี้ครับ
โปะเป็ด จบ ใหม่ เงินติดล้อ
เป็นยังไงบ้างครับจำได้แล้วใช่ไหมครับหรือยังมีโฆษณาอีกตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจครับทำให้เราจำภาพเงินติดล้อได้นะครับโฆษณานี้ครับ
ขอให้คิดดีๆ คิด ก่อนที่จะเป็นหนี้
นะครับ เห็นแล้ว พอจำได้แล้วใช่ไหมครับ ผมว่าโฆษณานี้ดังมากๆเลยผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่แชร์นะครับเรื่องของหนี้นรกเหมือนกันนะครับดูแล้วน้ำตาไหลเหมือนกันเป็นเหมือนผมไหมดูแล้วน้ำตาไหลมาดูกันว่าแล้วบริษัทนี้ครับมีจุดเด่นอะไรบ้างจุดเด่นของเขานะครับที่เขาชูชูขึ้นมาครับที่จะทำให้เขาเนี่ยโตต่อไปได้นะครับก็คือหนึ่งเลยคือเร็วนะครับ กู้เร็วเห็นเร็วนะครับแล้วก็ง่ายสามารถกู้ผ่านแอปพลิเคชันรู้ผลในสิบนาทีผ่านแอปนะครับในยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จี นะครับผ่านแอปรู้ผลได้เร็วทันทีนะครับแล้วก็จุดเด่นสินค้าเขาจุดเด่นอีกหนึ่งตัวก็คือบัตรกดเงินสดนะครับเป็นบริษัทนะครับสินเชื่อทะเบียนรถนะครับที่มีบัตรกดเงินสดด้วยโอ้ว้าวนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่คือจุดเด่นของเขานะครับแล้วเขาก็บอกว่านะครับเขาเป็น อันนี้เป็นอะไรที่นะครับหลายๆคนมองเข้าไปว่าเป็นธุรกิจ สินเชื่อห้องแถวอ่าเป็นสินเชื่อห้องแถวที่ตอนนี้ครับกำลังทะยานเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เขาก็เลยจับตามองกันว่าแล้วเขาจะเติบโตต่อเนื่องหรือว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับแต่กระแสครับกระแสก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาเปิด พี อี นะครับก็คือ Price per Earning per share สูงมากทีเดียวนะครับถึง สามสิบห้า แปลว่าอะไรครับโอกาสในทางในการทำกำไรครับ นะครับหรือว่าโอกาสในการ return กลับมานะครับสามสิบห้าเท่าแปลว่าถ้าเราต้องการกำไรหนึ่งบาทครับเราอาจต้องจ่ายเงินถึงสามสิบห้าบาท นะครับนี่คือนะครับคร่าวๆเนาะเป็นคร่าวๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะทำความเข้าใจเรื่อง พี อี นะครับก็คงต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าเอาง่ายๆคร่าวๆว่านะครับสัดส่วนต่อกำไรต่อหุ้นนะครับก็คือถ้าอยากได้กำไรหนึ่ง หนึ่งส่วนนะครับเราต้องจ่ายเงินเข้าไปสามสิบห้าส่วนนะครับเพื่อเอากำไรหนึ่งส่วนอันนี้เนาะนะครับซึ่งถือเป็นอะไรที่สูงมากนะครับเพราะว่า OR เนี่ย พี อี เนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบหกเท่านั้นเอง โอเคไหมครับแต่ก็เป็น เป็นส่วนประกอบนะครับในการตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะจะลงทุนดีไหมนะครับและส่วนประกอบอีกอันนึงนะครับที่ผมยกเอามานะครับก็คือบริษัทในในกลุ่มเดียวกันนะครับในกลุ่มธุรกิจเดียวกันนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นรุ่นพี่แล้วนะครับก็คือ เอ็ม ที ซี นะครับเมืองไทยแคปิตอลหรือว่าศรีสวัสดิ์นะครับในกลุ่มธุรกิจนี้ครับเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดห้าปีที่ผ่านมาครับไม่ตกเลยนะครับเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับบริษัทน้องใหม่อย่างอย่าง เงินติดล้อครับกำลังจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องมาดูว่าแล้ว ในรายกลุ่มของของตัวหุ้นนะครับเขาจะเติบโตอะไรยังไงซื้อแล้วจะมีกำไรหรือว่าขาดทุนยังไงอันนี้ครับคือต้องศึกษานะครับยังไงก็แล้วแต่วันนี้ครับผมนำตรงนี้มานะครับเพื่อบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับ ความรู้ทางด้านการเงินตอนนี้ณช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้สำคัญมากๆก่อนจะทำอะไรก่อนจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับการเงินขอให้อยู่บนพื้นฐานของความรู้ สำหรับวันนี้ครับยังไงก็กด subscribe ใส่กระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วเราจะหาข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้ไปจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ